สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Mint Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มิ้นก็มีไอเทมเด็ดมาแนะนำนะคะ ใครที่ชอบไดร์ผม แล้วก็ม้วนผมแบบมิ้นแล้วมิ้นก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะสำหรับบำรุงผมนะคะ คือแบบช่วงนี้มิ้นก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วคือแบบดีมากๆเลยใช้แล้วเห็นผลดีแล้วมิ้นก็ปลื้มนะคะ มิ้นก็อยากจะมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยตัวนี้นะคะจะเป็น LOrealParis เอลแซฟ Extraordinary Oil เรียกสั้นๆอีกอย่างออยล์น้ำหอมกุหลาบนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นกลิ่นกุหลาบนะคะ ข้างในจะมีกุหลาบด้วยนะคะ ตรงนี้คือแบบหอมมากๆเลยนะคะ แบบความหอมนี่จะอยู่ได้นานจนถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆมิ้นลองมาแล้วคือแบบปลื้มมากๆจริงๆ ตัวนี้นะคะจะเป็นอ่าเป็นเซรั่มนะคะบำรุงผมนะคะ คือแบบสูตรเข้มข้นแต่ว่าเนื้อบางเบานะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ คือแบบตัวนี้เราใช้ได้หลากหลายวิธีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะทำให้ผมของเราเงางามนะคะ แล้วก็นุ่มสลวยนะคะจัดทรงผมได้ง่ายขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยววิธีใช้ก็คือแบบใช้ได้ใช้ได้หลากหลายวิธีใช่ไหมคะ ก็อย่างเช่นตอนก่อนที่เราจะสระผมแล้วก็หมักผมทิ้งไว้ประมาณสิบนาที แล้วก็ไปล้างออกเพื่อให้ผมมีความชุ่มชื้น แล้วก็บำรุงล้ำลึกเข้าไปอีกอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยก็คืออย่างก่อนที่เราจะไดร์ผมใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะไดร์ผมหรือว่าม้วนผมแล้วก็เอาเอามาเอามาชโลมผมได้เลยนะคะชโลมผมแล้วก็ไดร์นะคะ เพื่อปกป้องเส้นผมจากความร้อนนะคะ จากไดร์หรือว่าเครื่องหนีบพวกนี้นะคะ คือถ้าเราบำรุงแล้วผมก็จะแบบไม่ต้องเสีย จากที่เราม้วนเสร็จหรือว่าไดร์เสร็จแล้วก็เอามาทาต่ออีกรอบนึงก็ได้นะคะ ก็เป็นการบำรุงไปในตัวนะคะ จัดทรงได้ง่ายขึ้น ผมก็นุ่มสลวยอะไรประมาณนี้นะคะเออและตัวนี้นะคะมิ้นก็เอาแบบเอามาทาเอามาทาแบบตามคออะไรอย่างนี้ก็ ตามคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือรู้สึกว่าแล้วก็มาทาตรงแขนอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้แบบแทนน้ำหอมของเราได้เลยนะคะ กลิ่นคือแบบหอมติดทนได้ยาวนานนะคะ ตัวนี้คือแบบมิ้นปลื้มจริงๆแล้วก็ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะนะคะ อ๋อมิ้นให้ลืมดูเดี๋ยวเนื้อเซรั่มนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็เราก็มาทาผมของเราได้เลย นี่หอมมากๆจริงๆทุกคน เดี๋ยวมิ้นจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ก่อนแล้วก็หลังที่เราใช้ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยคือแบบมันเห็นผลนะคะ ดีจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะกลิ่นหอมด้วย แล้วอีกอย่างนะคะ ขวดขวดนี้นะคะ เราใช้ได้นานมากๆนะคะ ตัวนี้ขวดหนึ่งก็ใช้ได้นานนะคะ มินว่าถือว่าคุ้มนะคะ ออยล์น้ำหอมกุหลาบตัวนี้นะคะ เราสามารถหาซื้อได้ ทั่วประเทศนะคะ ในวัตสันหรือว่า EVEANDBOY นะคะ หรือว่าใน Shopee ก็มีนะคะ เดี๋ยวมิ้นทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูกันได้นะ ถ้าใครแบบสนใจหรือว่าอยากจะลองอะไรอย่างนี้นะคะ แต่มิ้น confirm ว่าดีจริงๆค่ะ แล้วก็ผมก็นุ่มลื่นแล้วก็กลิ่นคือแบบหอมมากๆ เพื่อนๆชอบคลิปของมิ้นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย